สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เหยื่อ Forex ทรี ดี ย้อนเหยื่อ Forex ทรี ดี ปาล์ม นายแบบดัง ก่อนตายไม่มีเงินรักษามะเร็ง ยังจำข่าวสุดเศร้าของปาล์มเปรมทัศน์กันได้ไหม อดีตนายแบบดังที่เสียชีวิตจากมะเร็ง พบมีชื่ออยู่ใน downline Forex ทรี ดี แต่สุดท้ายก่อนตายต้องขอรับบริจาคเงินรักษาโรค เป็นช่วงที่เริ่มโดนเบี้ยวจ่ายเงินแล้ว ตอนนี้ทาง เฟซบุ๊ก มีการรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี และมีการเปิดเผยรายชื่อของผู้ที่ร่วมลงทุน พร้อมพาดพิงไปยังพระเอกดังช่องสามรายหนึ่ง อยู่ในระดับเป็นถึงพ่อทีม โดยในรายชื่อดังกล่าวมีชื่อโตศักดิ์สิทธิ์ร่วมลงทุนด้วยมูลค่า เจ็ดแสน บาท ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าไม่ได้ชวนคนอื่นมาร่วมเครือข่ายต่อ ในตอนแรกก็ได้รับผลตอบแทนมาปกติ หลังๆไม่ได้เงินคืน และไม่ได้คืนทุนด้วยซ้ำ ส่วนสาเหตุที่ไม่แจ้งความเพราะอายที่ตัวเองโดนหลอก โดยล่าสุด สิบสี่ กันยายน สองห้าหกห้า ชาวเน็ตได้มีการรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี พบว่าหนึ่งในรายชื่อที่น่าสนใจคือ ปาล์มเปรมทัศน์ สิ้นกั้ง ซึ่งเคยเป็นนายแบบที่ป่วยเป็นมะเร็งเสียชีวิตในปี สองห้าหกสอง ได้ร่วมลงทุนไปกว่า เจ็ดหมื่น บาท จากการตรวจสอบพบว่า ปาล์มเปรมทัศน์ถูกชักชวนลงทุนกับ Forex ทรี ดี ด้วยเงิน เจ็ดหมื่น บาท โดยไม่ได้ไปหา downline เพิ่มเติม เท่ากับว่าคดีนี้เขาคือผู้เสียหาย และเมื่อไปตรวจสอบเรื่องราวชีวิตของปาล์มเปรมทัศน์ก็ยิ่งน่าเศร้า เพราะในช่วงเดือนสิงหาคม สองห้าหกสอง หรือ สาม ปีที่แล้ว ปาล์มเปรมทัศน์ต้องโพสต์ขอเปิดรับบริจาคเงินค่ารักษาพยาบาลโรคมะเร็ง เม็ดเลือดขาวที่ต่อสู้มานานถึง สาม ปี ซึ่งโพสต์สุดท้ายของเจ้าตัวก่อนตาย ได้มีการโพสต์ขอบคุณคนที่บริจาคเงินช่วยเหลือ และจะใช้เงินบริจาคมาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ถ้าหากเงินเหลือจะมอบให้ศูนย์มะเร็งและผู้ป่วยยากไร้ ซึ่งเมื่อส่องไทม์ไลน์คดี Forex ทรี ดี ในช่วงที่ปาล์มเปรมทัศน์ป่วย จนต้องขอรับบริจาค เป็นช่วงที่ Forex ทรี ดี เริ่มจ่ายเงินช้า ก่อนที่ ซี อี โอ จะเลิกจ่ายเงินแล้วหอบเงินหนีไปพอดี ชาวเน็ตหลายคนวิเคราะห์ว่า นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ปาล์มเปรมทัศน์ไม่มีเงินรักษามะเร็ง เนื่องจากถูกโกงจาก Forex ทรี ดี ส่วนบางคนที่ไม่เข้าใจคิดว่าปาล์มเปรมทัศน์ไปโกงคนอื่น ก็เข้ามาต่อว่าอย่างรุนแรง แต่เจอชาวเน็ตอีกฝั่งฟาดกลับ ยืนยันชัดว่าปาล์มคือผู้เสียหายจริงๆ สังเกตได้จากภาพข้อมูลด้านบน list downline เท่ากับศูนย์ ก็คือไม่ได้ไปชวนใครมาลงทุนเพิ่มเติม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ